ซูซูกิเจ็บมาเนี่ยซัปโปโรเสมอรวดสามนัดนะครับโอ้โห
ครับ ไม่มีตัวที่ชนาธิปจะคอยจ่ายให้เข้าไปยิงนะครับคือจริงๆเนี่ยกองหน้าอย่างเจโบทรอยเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า
ครับ ที่จะชนะ เอฟ ซี โตเกียวมีมากจริงๆนะครับแต่ก็ไปโดนประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกม
แต่ก็ต้องถามผู้รักษาประตูอย่างยูจิคาจิกาวะเพราะว่าวันนี้เขาก็อยากจะได้สามคะแนน <laughs> นะเพราะว่าเป็นการเขาบอกครบรอบยี่สิบเก้าปีของเขา
ฉลองวันเกิด
นะอายุสิบ ยี่สิบเก้าปีวันนี้เลย
ครับผม
ติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ไปแล้วด้วยนะครับ
ครับผม
สำหรับเอนโด
อีกหนึ่งครับสุเกโนะครับผู้รักษาประตูครับของซัปโปโรแล้วก็กองหลังครับมีชินโดมิยาสวะแล้วก็ทาคามิเนะนะครับกองกลางครับ นากาโนะฟูไกแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นซุงะแล้วก็มีลูคัสเฟอร์นันเดสทางฝั่งขวานะครับส่วนข้างหน้าสามคนครับชนาธิป สรงกระสินธ์อาราโนะแล้วก็โคมาอินะครับขณะที่ทางฝั่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ ยูจิคาจิคาวะเป็นผู้รักษาประตูนะครับกองหลังสี่คนนะครับเคนมัตสึบาระมาคิโตะอิโตะฮาทานากะและธีราทรบุญมาทันนะครับกองกลางสามคนนะครับทาคุยะคิดะโอกิฮาระและจุนอามาโนะนะครับตัวรุกสามคนข้างหน้าครับเกตะเอนโดเอริกาจูนิโอและเกตะมิซึนุมะนะครับ
ทางฝั่งของฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับอยู่ในชุดเสื้อสีแดงนะครับขณะที่ทางฝั่งของทีมเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอยู่ในชุดเสื้อสีน้ำเงินนะครับ เป็นทางฝั่งของเจ้าถิ่นครับที่ได้เขี่ยบอลก่อน มาแบบเร็วเอาแล้วครับชนาธิปได้บอลไหลบอลต่อขึ้นมาจังหวะนี้โคไม ดึงจังหวะอยู่เอาครับยังไปไม่ได้ข้างหน้าเอาหลอกสวยแล้วก็โคไมเข้าไปเส้นลดมาแล้วก็ยิงโดยลูคัสมาจะไปติดบอลมาถึงธีราทร พักอกแล้วตวัดต่อขึ้นหน้าไปให้กับทางซัปโปโรบ้างบอลมาอยู่ที่ชนาธิปตวัดจังหวะเดียวขึ้นหน้าไปแต่ว่าลูกนี้ ไปลูคัสโอ้โหเกี่ยวบอลได้สวยแต่ว่าลูกนี้เจอธีราทรเข้าไปไม่ฟาวด้วยครับธีราทร ยัดเข้าไปตรงกลางครับลูคัสเอาละครับลูคัสได้จังหวะมองหาเพื่อนบรรจงเปิดลูกนี้ไปติดธีราทรออกหลัง
ดูอีกครั้งครับจังหวะนี้ครับลูคัสเอาบอลลงก่อนนะครับ แล้วก็พยายามจะหลบธีราทรแต่ธีราทรนี้ต้องบอกว่าเหลี่ยมดีกว่านะครับ
เอาครับซึงะ ไหลสั้นๆมาชนาธิปให้ซึงะซึงะเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้โอ้โหตรงตัวครับเอนโด ธีราทร คิดะคืนกลับมาเอาครับยังเซตบอลกันอยู่นะครับรอช่องเปิดธีราทรมองหาเพื่อน ไหลเข้ามาทำชิ่งกันอยู่ จูนามาโนะ เล่นชิ่งกับธีราทร มารินอสครับ ขึ้นมาที่ธีราทร ธีราทรคืนกลับไปฮาทานากะ เกมนี้ถือว่าสนุกเลยนะครับเล่นเร็วแต่ยังขาดความแม่นยำกันอยู่เท่านั้นเอง ธีราทร เปิดขึ้นไปเอาครับหลุดเข้ามาหาจังหวะลูกนี้โยกแล้วยิงโอ้โหไปติดเปิดออกไปครับอาราโนะเอาแล้วครับลูกนี้ชนาธิปมาโดนตวัดคืนกลับไปผู้รักษาประตูนิดเดียว คาจิกาวะ ธีราทร ไปไม่ได้ครับฮาทานากะใหม่ ธีราทร มีขยับเข้ากลางบ้างแล้วครับจังหวะนี้มิยาสวะให้มาที่ชนาธิปตวัดเปลี่ยนแกนออกมาลูคัสทันไหมลูกนี้วิ่งมายังทันนะครับแล้วก็โดนสไลด์ออกไป
ครับเกมนี้ และในช่วงสิบนาทีแรกธีราทรก็ทำได้ดีนะครับปิดลูคัสได้ค่อนข้างที่จะอยู่หมัดจะเป็นการเล่นเจลีกนะสุดท้ายก่อนไปบุนเดสลีกาเยอรมันครับเกตาเอนโด
เปิดขึ้นหน้าไปไม่ดีครับธีราทร บอลกลับมาที่ธีราทรใหม่พยายามฟ้องแฮนด์บอลครับแล้วก็ได้ด้วย
ท่อนแขนของเขานะครับ เสียฟาวล์ไปครับจังหวะนี้
ลูกนี้ขวางมาเอาครับชนาธิปยังได้อยู่ชนาธิปเปิดลูกนี้มาเกี่ยวติดครับลูคัสเข้ามาโอ้แล้วล้มลงไปวรศิลป์ว่าไงไม่ คาจิกาวะ เริ่มโดนบีบสูงชนาธิปเริ่มบีบสูงให้นะครับแต่ว่ายังไม่จน ดึงจังหวะไว้นิดนึงคืนมาที่ธีราทร เปิดด้วยสายโค้งเข้าไปโดนมงสกัดทิ้งออกไปโดยซึงะได้ จะไปเองลูคัสฝืนเล่นได้เจอธีราทรฟาวโอ้โห
ดูจังหวะนี้ครับโอ้โหลูคัสนี่แตะไปแล้วแต่ธีราทรนี่ต้องล้างไว้เลยครับ ไม่งั้นหลุดแน่ครับ
บอลกลับมาอยู่ที่ธีราทรใหม่ หาจังหวะเข้าทำอยู่ อามาโนะยังรอจังหวะอยู่นะครับ มิซึนุมะคืนกลับมาแล้วลองยิงดูโอ้โหลูกนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับ
แล้วก็ส่งให้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสขึ้นนำฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เอาครับมาบ้างครับเอฟทางฝั่งของซัปโปโรลูคัสลูคัสให้ตามช่องลูกนี้ยิงโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอ้าโดนดักไปได้โคมาอิเปิดเรียกเข้ามาชนาธิปโอ้โหอีกทีหนึ่งได้ได้ไหมไหลไม่ไหลครับ วนไปวนมาให้อาราโนยิงลูกนี้สองหนึ่งเลย
ภายในเวลาแค่สี่นาทีครับคู่นี้ แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับยูกิอัตสึนะครับลงมาแทนที่เกอิตะเอนโดที่มีการบาดเจ็บนะครับ
ต่อมาให้กับธีราทร ธีราทรหยอดเข้าไปลูกนี้โดนสกัดทิ้งโดยซึงะ โอกาสถือว่าใกล้เคียงเลยนะครับที่จะตีเสมอ ธีราทรทุ่มเข้าไปจังหวะเปิดขึ้นมาเอาครับชนาธิปปล่อยบอลให้มาที่ซึงะซึงะค่อยๆพาขึ้นมามีชนาธิปวิ่งตีคู่ไปซึงะเลือกออกบอลมาทางด้านขวาโคมาอีโนะไม่ได้ครับ แล้วธีราทรครับที่ไปโดนทำฟาว
จังหวะที่ไป ดึงธีราทรครับโอ้โห แล้วก็มีจังหวะเตะไปหน่อย
อยู่ที่ซึงะ มีชนาธิปประคองอยู่ เปิดลูกนี้ไปติดธีราทร โคมาอิมาเจอธีราทรครับเข้ามาประกบเร็ว มาอยู่ที่ธีราทร ไหลสั้นๆมาคืนกลับไปที่ธีราทรใหม่ ธีราทร เปิดขึ้นหน้าไปโคมาอิลูกนี้ยังทัน มีชนาธิปมาแล้วครับให้มาที่ชนาธิป ไปที่ลูคัส มารินอสครับตั้งเกมกันที่ธีราทร หาทานากะ บอลมาอยู่ที่คิดะ ธีราทร เปิดเข้าไปตรงกลางก็โดนดักเอาไว้ได้มือครับของทางคาชิกาวะ
โอ้โหกองจับภาพมาที่ชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับจังหวะนี้เข้าชาร์จไม่ทันครับ
แม่แต่ตอนนี้ธีราทรกับชนาธิปนี่ยังไม่ได้เผชิญหน้ากันจัดๆเลยครับใน ยี่สิบเก้า นาทีเศษที่ผ่านไป ยังแก้ได้ดี และจังหวะนี้ล่วงลงไปชนาธิปแต่เกมเดินต่อครับอาราโนะได้บอล ไหลมาที่ซึงะ เปิดลูกนี้พุ่งๆขึ้นไปอาราโนะตอกส้นจะให้กับชนาธิปและลูกนี้โอ้โห เสียบอลไปแล้วไม่ได้ฟาวล์ อย่างแย่ ให้มาธีราทรธีราทรจะเข้าช่องไม่ลูกนี้ไม่ได้แล้วครับ ซัปโปโรก็เข้าบอลเร็วนะครับไม่ทุ่มมาอยู่ที่ธีราทร ยัดเข้าไปตรงกลางไม่ดี โดนบีบลูกนี้ฟูไกต้องคืนกลับให้มิยาสวะให้มาลูกนี้โคมาอีเปิด ล้ำหน้าไปแล้วครับชนาธิป แต่ผู้ตัดสินให้เล่นต่อเลยนะครับ โอ้โหกล้าเล่นจริงๆครับ
โอ้แล้วจังหวะนี้ชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ ไปทำฟาวล์ใส่ผู้เล่นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ
ไหลบอลต่อมาโคมาอียาวเกินไปลูคัสยังได้บอลอยู่ นาคาโนะมงอ่าลูกนี้ได้ฟาวล์ครับชนาธิปโดนทำฟาวล์
เหมือนเข้าจากข้างหลังนะครับโดนเคนมัตสึบะระ ทำ
วิ่งไล่แล้ว คาจิกาวะให้เข้ามาที่ธีราทร เปิดขึ้นหน้ามาตรงกลางตอนนี้นี่เข้า
โปโลครับดีที่สุเกโนะยังเซฟไว้ได้
เสียบอลง่ายไปครับซัปโปโรแต่ว่าเอาบอลคืนกลับมาได้ลูคัสบอลกลับมาลูกนี้ได้ฟาวล์ครับชนาธิปโดนทำฟาวล์
เหมือนเข้าจากข้างหลังนะครับโดนเคนมัตสึบะระ ทำฟาวล์ครับสำหรับชนาธิป สรงกระสินธ์วันนี้มีไปแล้วหนึ่งแอสซิสต์นะครับ
มารินอสมาที่ธีราทร เปิดขึ้นหน้าไปอสุ ออกมาแล้วคืนเปิดเข้าไปไม่ถึงชนะธิปเอ้าชนาธิปมาเกือบจะฉกบอลได้เหมือนกัน พัดอสุ ธีราทร หาตานากะ
ชนาธิปและเคนมัตสึบะระด้วยครั้งครับยกเท้าสูงครับโอ้โหเข้าไปที่หน้าอกเคนมัตสึบะระ
คีดะคืนกลับไป ธีราทร ออกบอลมาซ้ายอสึ อาสึโยกโยกแล้วลูกนี้ไม่ผ่านแล้วไปยังเซตบอลกันอยู่ครับธีราทรมาช่วย ไหลมาฮาทานากะ ลูกัสไหลขวางเข้ามาชนาธิปชนาธิปมองมีเพื่อนเติมยังไม่ยิงเข้าขวาเข้าขวาแล้วยิงติดบล็อกยังได้อยู่ครับชนาธิปเอาลื่นแม่ แต่ยังได้อยู่ครับตอนนี้ซัปโปโร บอลมาอยู่ที่ธีราทร ธีราทรไหลต่ออัสึ ธีราทร โอกิฮาระ เปิดพุ่งๆขึ้นหน้าไปลูคัสเอาละครับลูคัสเกี่ยวหลบธีราทรมาได้ลูคัสจี้เข้าไปลูคัสลูกนี้ไหลบอลต่อมาหาจังหวะเข้าทำอยู่มาซึงอ่ะ
ใช้ความเร็วของทั้งลูคัสเฟอร์นันเดสแล้วก็ มีทางด้านนักเตะอย่างอาราโนะที่ไปเจาะทางฝั่งนี้ครับ
ตอนนี้เริ่มเริ่มดันตัวเองเข้ามาตรงกลางเหมือนกันนะครับทางธีราทร มัตสึบะระเปิด
ฟาวแล้วก็ได้ฟาวอีกหนึ่งครั้งครับสำหรับซัปโปโร
หาจังหวะเข้าทำอยู่ ธีราทร ให้มาที่อิโตะ ซัปโปโรเปิดบอลยาวขึ้นหน้ามา ลูคัส โคไม่โดนทำฟาวล์นะครับ เอาครับยังไงสายซ้ายแล้วต้องคืนกลับไปให้กับลูคัส หาจังหวะเข้าทำกันอยู่นะครับชนาธิป โคมาอิคืนกลับไปแล้วไหลอาราโนะให้มาชนาธิปชิ่งมาจะให้กับอาราโนะยังได้อยู่ ไม่มีเหลี่ยมเปิดครับต้องวนรอเพื่อน
ทางฝั่งเรียวตะโคอิเกะนะครับลงมาแทนธีราทรบุญมาทันครับ เพราะว่าธีราทรบุญมาทันในช่วงครึ่งแรกนี่โดนใบเหลืองไปแล้วครับ
ครับ โอ้โหดูครับชนาธิปค่อยๆเซฟแรงก็ได้ครับอย่าเพิ่งรีบวิ่งมาก
ตรงกรอบ
จะเป็นฟรีคิกครับของทางฝั่ง โยโกฮาม่าเอฟมารินอส ยังเล่นกันสั้นๆชนาธิปมาลูกนี้เตะติดครับ อิโตะเคลียร์ขึ้นมาติดซึ่งอ่ะ
ครับปกติเล่นตำแหน่งวิงแบ็คขวาครับ
เอาครับชนาธิปไหลบอลมาล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับได้แล้วครับพอเข้าไปพื้นที่คู่แข่งก็ นี้ไหลต่อมาบอลมาที่ซึงะอีกครั้งหนึ่งเปิดลูกนี้ชนาธิปแม่ลูกนี้ บอลมันมาเร็วเกินไปนะครับก็พยายามที่จะแตะบอล first touch แต่ว่า โดนเคลียร์ทิ้งเข้าไปได้เตะมุมครับซึงะได้บอล ไหลบอลต่อขึ้นมาทากามิเนะให้ชนาธิปตวัดต่อ ซึงะยังไม่ทันครับ อิโตะชนาธิปมาแล้วครับ คืนกลับที่คาจิกาวะ ชนาธิปได้บอล ชนาธิปลูกนี้จิ้มขึ้นหน้าไปแม่ แรงเกินไปครับโดนดักไว้ ชินโดนี่แกอุตส่าห์ตื่นมาจะขอสักครั้งหนึ่ง
ทำให้ทีมมารินอสยังฟอร์มไม่ดีครับในช่วงหกนัดที่ผ่านมา
เอาครับชนาธิปชนาธิปเสียบอล ชนาธิปนี่ก็ดูแผ่วๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีทีเด็ดหรือเปล่า เซตบอลอยู่เอาเปิดติดชนาธิปเอาครับชนาธิปลากจี้เข้าไปชนาธิปมาลูกนี้ลากไปเข้าทางครับโดนดักเอาไว้ได้โดยอิโตะ มาจูนามาโนะ ตัดเข้ามาตรงกลางแล้วหยอดเข้าไป ยังหาจังหวะเข้าทำอยู่เปิดมาแล้วลูกนี้แม่มิซุนุมะเปิดเข้าไป โดนเคลียร์ทิ้งออกไป เอาครับชนาธิป ชนาธิปล้มตัวสไลด์ออกไป มัตสึบาระ เปิดติดชนาธิปแต่ดูเหมือนชนาธิปนี่จะแผ่วๆไปเหมือนกัน ซัปโปโรเอาบอลกลับมาบุกได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับชนาธิป ชนาธิปจังหวะนี้ไหลมาไม่ถึงเพื่อน
จะมีการเปลี่ยนตัวนะครับ ซัปโปโรนะครับพอชนาธิป สรงกระสินธ์ออกครับเกมนี้ทำไปหนึ่งแอสซิสต์นะครับจ่ายให้อาราโนะยิงในช่วงครึ่งแรกและเป็นเจโบทอยนะครับที่ลงสนามมาแทนครับ